สวัสดีแม่ใหญ่สอน ออนซอนแม่ใหญ่ศรี มื้อนี้มาพบกับไตเติ้ลกินแซ่บอีกแล้วเนาะครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูยำปลาหมึกเส้นแก้วเนาะครับ สิเอาไปเฮ็ดเป็นกับแกล้มหรือว่ากับข้าวก็ได้เนาะครับ คิดอยากหลายมื้อแล้วล่ะครับ เมนูนี้ครับ ก่อนอื่นเนาะครับ เฮาก็ต้องเอาวัตถุดิบเฮาไปล้างก่อนเนาะครับ ก็สิมีเห็ด ผักขึ้นฉ่าย ต้นหอม หอมเปรย์ แล้วก็หอมซีเนาะครับ แล้วก็ล้างผักสลัดไว้ถ้ากินกับนำครับ มื้อนี้บรรยากาศทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับ ฮ้อนบ่ครับ เม้นคุยกันได้เด้อครับ ต่อมาเฮาก็สินำปลาหมึกของเฮาไปล้างเนาะครับ ล้างให้มันสะอาดนะครับ จักสองสามน้ำนะครับ ปลาหมึกจั่งสิบ่ได้มีกลิ่นครับ แล้วเฮาก็สิเอาปลาหมึกลงไปลวก กะเวลาเอาเด้อครับ อย่าลวกโดนหลายมันสิเปื่อยโพด หลังจากนั้นเฮาก็นำขึ้นไปแช่น้ำเย็นไว้เนาะครับ ปลาหมึกเฮาจั่งสิกรอบ ต่อมาเนาะครับ เฮาก็สิเอาเห็ดของเฮามาลวกเนาะครับ เห็ดนี่ลวกโดนแหน่จักหน่อยเด้อครับ มันจั่งสิสุกครับ แล้วเฮาก็เอาไปแช่น้ำเย็นไว้คือปลาหมึกเลยครับ แล้วเฮาก็สิไปลวกเส้นแก้วต่อ สิใช้เส้นใหญ่ก็ได้ เส้นน้อยก็ได้เด้อครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิใช้เส้นน้อยครับ เมนูนี้ผมเห็นเขาเฮ็ดเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ผมก็เลยเฮ็ดตามก่อนนะ ซั้นดอก คิดอยากหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดกินครับ เฮาก็สิเอาหอมแดงมาซอย กะเอาเด้อครับว่าใส่น้อยใส่หลาย แล้วก็สิเอาหอมหัวใหญ่มาซอยครับ แล้วก็เฮาสิเอาพวกต้นหอมของเฮานี่ล่ะมาซอยต่อครับ ไว้ถ้าใส่ยำ พี่น้องทางบ้านมีเมนูแนะนำบ่น้อครับ เม้นบอกได้เด้อ แล้วก็สิไปปาดบักนาวต่อจักสองสามลูกนี่ล่ะครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สินำกระเทียมครับมาใส่ แล้วก็บักพริกแดงจินดาครับ มาใส่จักห้าหกหน่วยนี่ล่ะครับ แล้วเฮาก็ไปนำตำให้มันละเอียดเลยครับ ตำให้มันแหลกเนาะครับเนาะ ก็สิเข้าสู่ขั้นตอนการทำน้ำยำเนาะครับ เฮาก็สิใส่บักพริกกับกระเทียมที่เฮาสับลงไป แล้วก็สิใส่น้ำตาลเคี่ยวที่เฮาเคี่ยวไว้ตั้งแต่ต้นคลิปพู้นล่ะครับ ลงไป ใส่น้ำปลาลงไปครับ กะเอาครับ เฮาก็สิใส่แป้งนัว อายิโนะโมะโต๊ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บหลาย ขาดบ่ได้คือกระเทียมโทนดอง กินแซ่บแบบนัวๆ ใส่ทั้งตอนทั้งน้ำเด้อครับ จั่งสิกลมกล่อม แล้วก็สิบีบบักนาวใส่ครับ กะเอาครับ คันบ่พอเฮาก็จั่งสิตื่มเอา ยำเฮาต้องออกเปรี้ยวหวานแหน่จักหน่อยเนาะครับ จั่งสิแซ่บ เฮาก็ใส่หอมแดงกับหอมหัวใหญ่ลงไปเนาะครับ เฮาก็สิเติมน้ำเปล่าจักหน่อย แล้วก็สิคนให้มันเข้ากัน ซิมเบิ่ง เวรี่กู๊ด แล้วเฮาก็สิใส่ปลาหมึกกับเห็ดลงไปเนาะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหอมที่เฮาซอย ที่ขาดบ่ได้ก็คือเส้นแก้ว แล้วก็คนโคเลโคเลมันลงไป แซ่บแล้วก็จัดเสิร์ฟเลยครับ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับ พี่น้องทางบ้านได้หยังกินน้อมื้อนี้น้อ เอาไปเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็คัก เอาไปกินกับข้าวก็ อุ้ย ไห้คาพาข้าวคือเก่าครับ ญาติกันกินครับ เอาไปเฮ็ดกินช่วงสงกรานต์ก็สุดยอดเด้เมนูนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไตเติ้ลแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อครับ บ๊ายบาย